หากจะมีสิ่งใดที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และไม่มีใครสามารถควบคุมมันได้ สิ่งนั้นก็คือเวลา มันเดินไปข้างหน้าอย่างเงียบงัน ไม่สนว่าใครจะรั้งมันไว้ มันเปลี่ยนวันเป็นคืน พาฤดูกาลเปลี่ยนแปลง นำพามนุษย์จากวัยเยาว์ไปสู่ความชรา และมันก็เป็นเครื่องมือที่กำหนดชะตากรรมของทุกสรรพสิ่งในโลก ตั้งแต่โบราณกาลมนุษย์พยายามทำความเข้าใจกับเวลา และมองหาวิธีที่จะจับต้องมันให้ได้ ไม่ว่าจะผ่านการเฝ้าสังเกต พระอาทิตย์ พระจันทร์ หรือแม้กระทั่งดวงดาว จนนำไปสู่การคิดค้นอุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่วยให้มนุษย์เราสามารถบอกเวลาได้อย่างแม่นยำ ลองจินตนาการถึงโลกที่ไม่มีนาฬิกา ไม่มีเครื่องบอกเวลา ไม่มีปฏิทิน ไม่มีการแบ่งช่วงเวลา เช้า กลางวัน เย็น เราคงจะหลงอยู่ท่ามกลางความเวิ้งว้างของกาลเวลานะครับ และเราเนี่ยจะรู้ได้อย่างไรว่าควรตื่นนอนเมื่อไหร่ ควรจะปลูกพืชผลในฤดูกาลไหน หรือว่าเราควรจะนัดหมายหรือวางแผนชีวิตของเราอย่างไรกัน และเมื่อเป็นดังนั้นครับ เวลาจึงกลายมาเป็นรากฐานของอารยธรรม มันทำให้มนุษย์เราสามารถสร้างสังคม สร้างกฎหมาย สร้างอาณาจักรสร้างอารยธรรม และแม้แต่เดินทางออกนอกโลกไปสู่อวกาศอันเวิ้งว้างและไร้ที่สิ้นสุดได้ จากเงาของเสาโอเบลิกส์ในอียิปต์โบราณ สู่กลไกฟันเฟืองของนาฬิกาลูกตุ้ม จากการสั่นสะเทือนของผลึกควอตซ์สู่ความแม่นยำระดับนาโนวินาทีของนาฬิกาอะตอม วิวัฒนาการของนาฬิกาเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมวลมนุษยชาติ และนี่ก็คือเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของนาฬิกาสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Chronicles เล่าทุกเรื่องในประวัติศาสตร์นะครับ ในคลิปนี้เสนอตอนประวัติศาสตร์ของนาฬิกา ลองจินตนาการครับว่าคุณอาศัยอยู่ในโลกยุคโบราณ ไม่มีนาฬิกาข้อมือ ไม่มีนาฬิกาแขวน หรือว่าไม่มีแม้แต่ปฏิทิน ไม่มีเครื่องบอกเวลาใดๆนะครับ ที่คอยแจ้งเตือนว่าควรตื่นนอนเมื่อใด ควรทำงานกี่โมง หรือแม้แต่ควรเริ่มต้นการเก็บเกี่ยว หรือว่าออกหาอาหารเมื่อไหร่ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนนะครับ มนุษย์ในยุคโบราณเนี่ยกลับสามารถจัดระเบียบชีวิตได้อย่างแม่นยำ พวกเขารู้ว่าตอนไหนควรออกล่าสัตว์ ตอนไหนควรเพาะปลูก และตอนไหนที่พระอาทิตย์จะตกดิน นี่ก็เป็นเพราะว่าพวกเขานั้นมีเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการบอกเวลา นั่นก็คือธรรมชาตินั่นเองครับ ก่อนที่เข็มนาฬิกาจะถือกำเนิดขึ้นนะครับ ก่อนที่ตัวเลขจะถูกนำมาใช้ มนุษย์ยุคโบราณได้เริ่มต้นสังเกตวันเวลาด้วยสิ่งที่เรียบง่ายที่สุด นั่นก็คือการมองขึ้นไปบนท้องฟ้านั่นเอง เมื่อมนุษย์เริ่มสังเกตการเคลื่อนที่ของพระอาทิตย์และเงาที่ทอดลงบนพื้นนะครับ พวกเขาเนี่ยก็พบว่าเงาของต้นไม้และก้อนหินเปลี่ยนตำแหน่งตลอดทั้งวัน จากเงาที่สั้นที่สุดในตอนกลางวัน ไปจนถึงเงาที่ทอดยาวที่สุดในยามเช้าตรู่และในยามเย็น และนี่ก็คือหลักฐานแรกของการรับรู้ของมนุษย์เกี่ยวกับเวลา เมื่อมนุษย์เริ่มเข้าใจว่าเงาสามารถบอกช่วงเวลาได้นะครับ พวกเขาจึงสร้างอุปกรณ์ที่ใช้เงาเป็นตัวบอกเวลา และนี่ก็คือจุดกำเนิดของเสาเงาแดด หรือว่านาฬิกาแดดนั่นเอง โดยชาวอียิปต์โบราณเป็นหนึ่งในมนุษย์โบราณยุคแรกๆนะครับ ที่สร้างเสาโอเบลิสขนาดใหญ่ขึ้นมาเพื่อใช้วัดเวลาในตอนกลางวัน โดยพวกเขาเนี่ยจะสังเกตเงาที่เปลี่ยนแปลงไปและใช้มันกำหนดช่วงเวลาของวัน ซึ่งในที่สุดพวกเขาเนี่ยก็สามารถปรับปรุงแนวคิดนี้ให้ซับซ้อนยิ่งขึ้น และกำเนิดเป็นนาฬิกาแดด ซึ่งมีเสาหรือว่าเข็มที่ตั้งอยู่ตรงกลาง ซึ่งพวกเขาเรียกมันว่าโนมอน และนอกจากนั้นนะครับ ชาวอียิปต์โบราณเนี่ยยังมีเส้นบอกเวลาสลักเอาไว้ที่พื้น ที่เวลาแดดส่องลงมาก็จะเห็นเงาของโนมอนที่เคลื่อนที่ไปตามการเคลื่อนที่ของพระอาทิตย์นั่นเอง นั่นก็ทำให้นาฬิกาแดดของชาวอียิปต์ได้กลายมาเป็นเครื่องบอกเวลายุคแรกๆที่สามารถบอกช่วงเวลาได้อย่างแม่นยำ แต่แม้ว่านาฬิกาแดดจะเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญ แต่มันก็มีข้อจำกัดอย่างใหญ่หลวงอยู่ประการหนึ่งนะครับ นั่นก็คือมันใช้ได้ในเวลากลางวันเท่านั้น เพื่อแก้ปัญหาการวัดเวลาในช่วงกลางคืนเนี่ย ชาวอียิปต์โบราณจึงคิดค้นอีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา นั่นก็คือนาฬิกาน้ำ หรือที่จะเรียกกันว่าคริปซิดานะครับ โดยหลักการทำงานของนาฬิกาน้ำเนี่ยก็เข้าใจได้ง่ายมากนะครับ นั่นคือมันจะใช้การไหลของน้ำจากภาชนะหนึ่งไปยังอีกภาชนะหนึ่ง และใช้ระดับน้ำที่ลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นเป็นตัวบอกเวลา นาฬิกาน้ำสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างไร้ข้อจำกัดเมื่อเทียบกับนาฬิกาแดด แต่ถึงแม้ว่านาฬิกาน้ำจะช่วยให้มนุษย์สามารถบอกเวลาได้โดยไม่ต้องพึ่งพาพระอาทิตย์เพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่ทว่านาฬิกาน้ำมันก็ยังมีปัญหาเรื่องความไม่แม่นยำ เพราะว่าอัตราไหลของน้ำเนี่ยอาจเปลี่ยนแปลงไปตามแรงดันอากาศและอุณหภูมิที่ในแต่ละพื้นที่นั้นแตกต่างกันออกไป ซึ่งก็เป็นข้อจำกัดและปัญหาใหญ่ที่ต้องได้รับการแก้ไข นั่นก็ทำให้เมื่อเวลาผ่านไป มนุษย์ก็ได้ให้กำเนิดนาฬิกาชนิดใหม่ๆขึ้น เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการบอกเวลา นั่นก็คือนาฬิกาทรายและนาฬิกาเทียน สำหรับนาฬิกาทรายนะครับ หลักการทำงานของมันเนี่ยก็ง่ายๆ เช่นเดียวกันกับนาฬิกาน้ำ นั่นก็คือใช้การไหลของทรายจากภาชนะหนึ่งไปสู่อีกภาชนะหนึ่งเช่นเดียวกัน โดยอาศัยแรงโน้มถ่วง แต่ทว่านาฬิกาทรายมีประสิทธิภาพในการบอกเวลาที่แม่นยำมากกว่านาฬิกาน้ำ นั่นก็เพราะว่านาฬิกาทรายได้รับผลกระทบจากแรงดันอากาศและอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละพื้นที่น้อยกว่าน้ำนั่นเอง ส่วนนาฬิกาเทียนมีหลักฐานปรากฏว่าชาวจีนโบราณเป็นผู้คิดค้นมันขึ้นมาใช้งานนะครับ โดยหลักการทำงานของนาฬิกาเทียนเนี่ยก็อาศัยการเผาไหม้ของเทียนที่จะถูกทำเครื่องหมายไว้เป็นช่วงเวลา ซึ่งก็เป็นหนึ่งในวิธีการใช้งานที่ง่ายมากและยังเชื่อถือได้อีกด้วย ในยุคหนึ่งของจีนโบราณนิยมใช้นาฬิกาเทียนในการบอกเวลากันอย่างกว้างขวางเลยนะครับ หลังจากที่มนุษย์พึ่งพาธรรมชาติในการวัดเวลาไม่ว่าจะเป็นแสงแดด เงา น้ำ ไฟ หรือแม้กระทั่งเม็ดทราย ซึ่งในที่สุดเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปเป็นพันๆปีเนี่ยมนุษย์ก็ยังคงมองหาวิธีการที่จะวัดเวลาได้แม่นยำและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ จนในที่สุดเนี่ยมนุษย์ก็มาถึงยุคที่สามารถสร้างเครื่องจักรแห่งเวลาที่ทำงานด้วยตนเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาดวงอาทิตย์ ไม่ต้องเติมน้ำ ไม่ต้องเติมทราย หรือว่าไม่ต้องรอให้เทียนไหม้จนหมดอีกต่อไป และเครื่องจักรเหล่านี้มันสามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างแม่นยำด้วยพลังของกลไกทางวิศวกรรมที่ก้าวหน้า สำหรับจุดกำเนิดของนาฬิกากลไกนั้นนะครับ นักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อกันว่านาฬิกากลไกได้ถูกคิดค้นขึ้นเป็นครั้งแรกในยุคกลาง ราวศตวรรษที่ สิบสาม โดยมีต้นกำเนิดมาจากแผ่นดินยุโรปนั่นเอง นาฬิกากลไกยุคแรกๆนั้นไม่ได้เป็นเครื่องมือขนาดเล็กที่สามารถพกพาได้เหมือนนาฬิกาพกหรือว่านาฬิกาข้อมือนะครับ แต่ว่ามันเป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ต้องติดตั้งไว้ในหอคอย หรือว่าอาคารสูงใหญ่ในเมือง และหนึ่งในนาฬิกากลไกที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังคงหลงเหลือเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เราสามารถมาศึกษาได้ นั่นก็คือนาฬิกาที่อยู่ในมหาวิหารชาริสบีในประเทศอังกฤษครับ ซึ่งก็เชื่อกันว่ามันถูกสร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก นาฬิกาเนี่ยก็มีขนาดหน้าปัดขนาดใหญ่ สามารถแสดงเวลาผ่านเข็มนาฬิกาที่หมุนไปรอบๆ โดยอาศัยกลไกการทำงานของจักรกลภายใน แม้ว่านาฬิกากลไกในช่วงต้นเนี่ยจะมีความแม่นยำมากกว่าวิธีการบอกเวลาในยุคก่อนๆนะครับ แต่ทว่ามันก็ยังมีปัญหาเรื่องความไม่เสถียร อีกทั้งนาฬิกาเหล่านี้ต้องใช้ระบบถ่วงน้ำหนักขนาดใหญ่ ทำให้มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะพกพาติดตัวไปไหนต่อไหนได้ ด้วยข้อจำกัดนี้ก็ได้นำไปสู่การพัฒนากลไกในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า และศตวรรษที่ สิบหก นะครับ ที่มีการพัฒนากลไกนาฬิกาให้เดินได้อย่างสม่ำเสมอยิ่งขึ้น และสามารถย่อขนาดมันให้เล็กลงได้ ผ่านสิ่งประดิษฐ์ที่น่าอัศจรรย์ที่เรียกกันว่า Balance Wheel และ Main Spring กลไก Balance Wheel นะครับทำหน้าที่คล้ายกับลูกตุ้มที่ช่วยควบคุมจังหวะการเดินของเข็มนาฬิกา ส่วนสปริงขับเคลื่อนหรือ Main Spring เนี่ยมีหน้าที่ไว้เพื่อทำให้นาฬิกาไม่ต้องใช้ตุ้มน้ำหนักใหญ่ๆอีกต่อไปนะครับ และมันยังสามารถเก็บพลังงานไว้ในสปริงที่จะค่อยๆปลดปล่อยออกมาอย่างสม่ำเสมอในขณะที่เวลาผ่านพ้นไป ความสำเร็จของ Balance Wheel และ Main Spring ก็คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่จะทำให้นาฬิกาพกจะถือกำเนิดขึ้นในเวลา สองถึงสาม ศตวรรษต่อจากนี้ สำหรับจุดเริ่มต้นของนาฬิกาพกนั้นนะครับ ได้เริ่มต้นขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบ เมื่อช่างทำนาฬิกาชาวเยอรมัน ผู้มีนามว่าปีเตอร์ เฮนไลน์ได้คิดค้นนาฬิกาที่มีขนาดเล็กมากพอที่ทำให้สามารถพกพาได้ ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นต้นแบบของนาฬิกาพกในยุคแรก นาฬิกาของปีเตอร์เฮนไลน์เนี่ยถูกเรียกว่า Pomander Watch เนื่องจากมีลักษณะเป็นทรงกลมคล้ายเครื่องหอมที่นิยมพกพากันในยุคนั้นนั่นเอง แม้ว่านาฬิกาของเฮนไลน์เนี่ยยังไม่ได้แม่นยำมากนักนะครับ แต่ทว่ามันก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของการสร้างนาฬิกาพกพาที่ทำให้ผู้คนสามารถพกพามันเป็นเครื่องวัดเวลาไปกับตัวได้เป็นครั้งแรก และเป็นจุดเริ่มต้นให้ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด นาฬิกาพกพาจะกลายมาเป็นสิ่งที่ชนชั้นสูง เช่นขุนนางและราชวงศ์เริ่มหันมาให้ความสนใจ และมันก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือบอกเวลาแต่เพียงเท่านั้น แต่มันยังคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและอำนาจ กษัตริย์ชาร์ลที่สองแห่งอังกฤษ ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ถึงปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ช่วยทำให้นาฬิกาพกได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่ง ช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ขุนนางมักสวมใส่นาฬิกาพกไว้ที่คอหรือว่าเหน็บไว้ที่เสื้อคลุมนะครับ โดยนาฬิกาเหล่านี้มักมีลวดลายแกะสลักหรูหราและประดับประดาไปด้วยอัญมณีเพื่อแสดงถึงฐานะที่มั่งคั่งร่ำรวย จนในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด นาฬิกาพกก็ได้รับอิทธิพลจากศิลปะยุคบาโรกและศิลปะโรโกโก้ที่มีลวดลายซับซ้อนและใช้วัสดุทองคำรวมไปถึงอัญมณีที่มีค่าชนิดต่างๆมาตกแต่งตัวเรือนและหน้าปัดนาฬิกา และในทศวรรษนี้เองนะครับ ที่การผลิตนาฬิกาในสวิตเซอร์แลนด์และฝรั่งเศส เริ่มเจริญก้าวหน้า โดยมีช่างฝีมือมากมายหลายคนอาทิเช่น อับราฮัม รุยส์บริเก้ หนึ่งใน watchmaker หรือว่าช่างนาฬิกาที่โด่งดัง โดยเขานั้นได้สรรสร้างผลงานไว้มากมายไปกับนาฬิกาพกพาที่ทั้งหรูหราและมีกลไกที่มีความเที่ยงตรงและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ นาฬิกาพกได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จากอุปกรณ์ที่เคยสงวนไว้สำหรับเศรษฐี ขุนนาง หรือแม้กระทั่งเชื้อพระวงศ์ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นสิ่งที่ประชาชนคนทั่วไปสามารถเป็นเจ้าของมันได้ ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนี้มีหลายประการนะครับ อาทิเช่นการปฏิวัติอุตสาหกรรมที่นำมาซึ่งความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการผลิต เศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด และการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรที่นำมาซึ่งความต้องการในการบริโภคสินค้าต่างๆในปริมาณที่มหาศาล ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงอุปกรณ์สุดแสนสำคัญในการบอกเวลา นั่นก็คือนาฬิกาพกนั่นเอง จากในศตวรรษที่ สิบเก้า ที่นาฬิกาพกเป็นสัญลักษณ์แห่งฐานะและความหรูหรา แสดงและแบ่งชนชั้นทางสังคมได้ดี แต่เมื่อโลกเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบ นาฬิกาเริ่มเปลี่ยนแปลงบทบาทไปเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญต่อการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนทุกระดับ การผลิตนาฬิกาในระบบโรงงานก็ทำให้ต้นทุนและราคาถูกลงนะครับ โดยก่อนหน้านี้นาฬิกาพกถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือของ watchmaker หรือว่าช่างนาฬิกาแต่เพียงเท่านั้น และนั่นก็ทำให้นาฬิกาพกแต่ละเรือนใช้เวลาในการผลิตนานมาก และมันก็มีราคาที่สูงลิ่ว แต่ทว่าในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า โรงงานผลิตนาฬิกาเริ่มใช้เครื่องจักรกลและสายการผลิตแบบอุตสาหกรรม และนั่นก็ทำให้สามารถผลิตนาฬิกาพกจำนวนมากในราคาที่ถูกลงอย่างน่าเหลือเชื่อ หนึ่งในผู้บุกเบิกการผลิตนาฬิกาพกจำนวนมาก นั่นก็คือบริษัทสัญชาติอเมริกันที่มีชื่อว่า American Waltham Watch Company นะครับ ซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในบริษัทผู้ริเริ่มใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบมาตรฐานในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ และนอกจากนั้นก็ยังมีการพัฒนาไปใช้กลไกที่เรียกว่า Lever Escapement ที่ทำให้นาฬิกาพกมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นกว่าระบบฟันเฟืองแบบดั้งเดิม ถึงขนาดที่ว่าในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ไปจนถึงช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ นาฬิกาพกหลายรุ่นที่ผลิตในช่วงเวลานี้มีความแม่นยำถึงระดับความคลาดเคลื่อนเพียงแค่ สามสิบ วินาทีต่อวันเท่านั้นเอง ซึ่งก็ถือว่าแม่นยำมากๆเลยนะครับสำหรับนาฬิกาในยุคนั้น ต่อมาเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่ง พันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะครับ โลกเข้าสู่กลียุคที่เรียกกันว่ายุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งช่วงเวลานี้เองถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้นาฬิกาพกเริ่มเสื่อมความนิยมลงอันเนื่องมาจากทหารในสนามรบ ต้องการอุปกรณ์ที่สามารถบอกเวลาและใช้งานสะดวกกว่าที่จะต้องใช้นาฬิกาพกที่ต้องเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อหรือว่ากระเป๋ากางเกงที่เวลาจะดูเวลาเมื่อไหร่ ก็ต้องคอยล้วงกระเป๋าและหยิบขึ้นมาดูทุกครั้ง ซึ่งในสนามรบเนี่ยเวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง วินาทีที่ทหารเสียสมาธิไปจากสนามรบ นั่นก็อาจจะหมายถึงชีวิตได้เลยนะครับ ทำให้ในช่วงแรกๆทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมักปรับเปลี่ยนนาฬิกาพกของพวกเขานั้นให้สามารถนำมาสวมกับข้อมือได้โดยเพิ่มสายหนังเอามารัดตัวนาฬิกากับข้อมือไว้ ซึ่งก็ทำแบบ ดี ไอ วาย ทำเองนั่นเองครับ ซึ่งบางครั้งบางทีเนี่ยสายหนังที่รัดเอาเองแบบ ดี ไอ วาย เนี่ยก็ไม่ได้ถูกผูกกับนาฬิกาไว้ดีนักนะครับ นั่นก็ทำให้นาฬิกาเหล่านั้นหล่นลงบนพื้นเสียหาย หรือแม้กระทั่งสูญหายไปในสนามรบก็มีมากมายเช่นกัน และเมื่อเป็นดังนั้นแล้วบริษัทผู้ผลิตนาฬิกาหลากหลายแบรนด์ก็หันมาเริ่มผลิตและพัฒนานาฬิกาข้อมืออย่างจริงจัง โดยเฉพาะนาฬิกาข้อมือสำหรับทหาร เช่นบริษัทลอนจินและโอเมก้า ซึ่งถือเป็นผู้ผลิตนาฬิกาข้อมือแบรนด์แรกๆสำหรับทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในสงคราม และสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ยังเป็นการสู้รบครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะครับที่มีการใช้เครื่องบินในสนามรบ และนั่นก็ทำให้นักบินมีความต้องการนาฬิกาที่สามารถดูเวลาได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องละสายตาจากการควบคุมเครื่องบิน ซึ่งนั่นก็นำมาสู่การพัฒนานาฬิกาสำหรับนักบินโดยเฉพาะขึ้นมา และบริษัทนาฬิกาชั้นนำเช่น Longines และ Breitling ก็ได้พัฒนานาฬิกาข้อมือที่มีฟังก์ชันโครโนกราฟรุ่นแรกสำหรับนักบินขึ้น โดยมันมีคุณสมบัติสำคัญเช่นมีหน้าปัดขนาดใหญ่ที่ทำให้นักบินสามารถอ่านค่าเวลาได้ง่าย โดยใช้เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง มีตัวเลขเรืองแสงเพื่อให้สามารถมองเห็นได้ในเวลากลางคืน และมีปุ่มกดหรือว่า pusher ที่สามารถใช้จับเวลา ซึ่งก็เป็นจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของนาฬิกาโครโนกราฟนั่นเอง การมาถึงของนาฬิกาข้อมือที่มีฟังก์ชันโครโนกราฟทำให้นักบินที่สวมใส่นาฬิกาเหล่านี้มีความได้เปรียบในการสู้รบและทำภารกิจบนท้องฟ้าได้เป็นอย่างมาก จนไม่นานนักบินจำนวนมากก็ขาดนาฬิกาข้อมือที่มีฟังก์ชันโครโนกราฟไปเสียไม่ได้เลย เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะครับ ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรจำนวนมากได้เดินทางกลับบ้าน และพวกเขาเนี่ยก็ได้นำนาฬิกาข้อมือกลับติดตัวไปด้วย และนั่นก็เป็นการสร้างกระแสนิยมในหมู่ประชาชนทั่วไป ให้หันมาสนใจนาฬิกาข้อมือแทนนาฬิกาพกแบบดั้งเดิม โดยเฉพาะผู้ชายที่เริ่มหันมาใช้นาฬิกาข้อมือแทนนาฬิกาพกกันเป็นจำนวนมากและแบรนด์นาฬิกาต่างๆ ก็ได้เร่งพัฒนานาฬิกาข้อมือของพวกเขาให้มีความแม่นยำและหรูหรามากยิ่งขึ้น ทำให้ในเวลาเพียงไม่กี่ปีหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลง นาฬิกาข้อมือก็ได้กลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ของแฟชั่นและการใช้งานในชีวิตประจำวันของผู้คนนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นาฬิกาข้อมือในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้นเนี่ยก็เป็นนาฬิกาที่ต้องอาศัยการทำงานของกลไกนาฬิกาที่สลับซับซ้อน และบางครั้งก็เปราะบางมาก เช่นถ้าหากทำนาฬิกาหล่นลงพื้นแรงๆสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็อาจทำให้กลไกภายในเสียหาย จนอาจจะไม่สามารถใช้งานต่อไปอีกได้เลย แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของนาฬิกากลไก นั่นก็คือความแม่นยำ ความเที่ยงตรง ที่ถึงแม้ว่าผู้ผลิตนาฬิกาแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโอเมก้า ปาเต็กฟิลิป โอเดมาพีเก้หรือว่าแม้กระทั่งโรเล็กเองเนี่ยที่มีกลไกนาฬิกาที่นอกจากจะแข็งแรงทนทานแล้ว ก็ยังมีความเที่ยงตรงแม่นยำในระดับที่สูงมากๆ และเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของคนทั่วๆไปแล้วนั้น แต่ก็มันก็ยังมีความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ระดับวินาทีก็ตาม และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้มันเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่าจะทำอย่างไรให้นาฬิกาแม่นยำยิ่งขึ้นโดยไม่คลาดเคลื่อนเลยได้อย่างไร คำถามนี้เองที่ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่จะนำไปสู่การปฏิวัติครั้งใหญ่ที่สุดของอุตสาหกรรมนาฬิกา ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบผลึกที่มีชื่อเรียกว่าผลึกควอตซ์ที่มีคุณสมบัติพิเศษ นั่นก็คือเมื่อผลึกควอตซ์มีแรงดันไฟฟ้าส่งผ่านเข้าไป มันก็จะสั่นด้วยความถี่ที่คงที่และแม่นยำมากและสิ่งนี้จะกลายมาเป็นกุญแจสำคัญที่เปลี่ยนวิธีการทำงานของนาฬิกาไปตลอดกาล ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันผู้มีนามว่าวอร์เรน มาริสัน และ เจ ดับเบิลยู ฮอร์ตัน ได้ประดิษฐ์นาฬิกาควอตซ์เครื่องแรกของโลกขึ้นมา ซึ่งมันสามารถบอกเวลาได้อย่างแม่นยำกว่านาฬิกากลไกหลายเท่าตัว แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ นาฬิกาควอตซ์ก็ยังไม่ได้รับการผลิตในเชิงพาณิชย์ และนำมาวางขายให้ผู้คนทั่วไปได้ใช้งานกันอย่างแพร่หลายแต่อย่างใดนะครับ และในช่วงเวลานั้นผู้คนทั่วๆไปเนี่ยส่วนมากแล้วก็ไม่ได้รับรู้ถึงการกำเนิดของนาฬิกาควอตซ์แต่อย่างใด พวกเขาก็ยังคงใช้นาฬิกาข้อมือแบบกลไก ในชีวิตประจำวันได้อย่างปกติ และก็แทบจะไม่มีใครที่จะมีปัญหาอะไรเลย กับข้อจำกัดของนาฬิกากลไกที่ถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างบอบบาง และมีความคลาดเคลื่อนในระดับวินาทีก็ตาม จนกระทั่งในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บริษัทผู้ผลิตนาฬิกาสัญชาติญี่ปุ่นอย่างไซโก้ที่ได้เปิดตัวนาฬิการุ่น Aston สามสิบห้า เอส คิว ขึ้น ซึ่งมันก็คือนาฬิกาข้อมือควอตซ์เรือนแรกของโลก และนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคนาฬิกาควอตซ์ที่จะแพร่กระจายไปทั่วโลก นาฬิกาควอตซ์ไม่เพียงแต่มีความแม่นยำมากกว่านาฬิกากลไกหลายเท่าตัวแต่เพียงเท่านั้นนะครับ แต่มันเนี่ยมีราคาถูกกว่ามาก และยังมีความทนทานกว่านาฬิกากลไกอีกด้วย มันทำให้ผู้คนสามารถครอบครองนาฬิกาที่เป็นเครื่องบอกเวลาได้อย่างเที่ยงตรงแม่นยำ โดยแทบจะไร้ความคลาดเคลื่อนใดๆเลย และไม่ต้องพึ่งพากลไกฟันเฟืองหรือว่าสปริงอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้เองครับ นาฬิกาควอตซ์ก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมา อุตสาหกรรมนาฬิกากลไกแบบดั้งเดิมที่มีฐานการผลิตใหญ่ในสวิตเซอร์แลนด์ต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ ซึ่งเรียกกันว่า Quartz Crisis หรือว่าวิกฤตนาฬิกาควอตซ์ โดยก่อนหน้านั้นการเข้ามาตีตลาดนาฬิกาแตกกระเจิงของนาฬิกาควอตซ์ที่นำโดยไซโก้สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ถือเป็นผู้นำตลาดของนาฬิกาข้อมืออันดับหนึ่งของโลกมายาวนานหลายศตวรรษนะครับ ผู้คนให้ความเชื่อมั่นในความประณีตและคุณภาพของนาฬิกากลไกสวิสเป็นอย่างมาก แต่ทว่าเมื่อนาฬิกาควอตซ์เริ่มได้รับความนิยมและได้เข้ามาแทนที่นาฬิกากลไกที่ถูกมองว่าล้าสมัย นั่นก็ทำให้ผู้คนหันไปซื้อนาฬิกาควอตซ์จากญี่ปุ่นที่มีราคาถูกกว่าแม่นยำกว่าและยังทนทานมากกว่าอีกด้วย ทำให้ในเวลาเพียงไม่กี่ปีนะครับ บริษัทนาฬิกาสวิสหลายแห่งเนี่ยต้องปิดตัวลงไป อุตสาหกรรมที่เคยรุ่งเรืองกลับถดถอยอย่างน่าใจหาย แต่อย่างไรก็ตามสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้ยอมแพ้นะครับ พวกเขาเริ่มปรับตัวและสร้างนาฬิการะดับหรูที่ใช้กลไกสลับซับซ้อนและสวยงามออกวางขายในฐานะสินค้าหรูหราและเครื่องประดับที่บ่งบอกฐานะของผู้สวมใส่แทนที่จะเป็นเพียงแค่อุปกรณ์บอกเวลา หลังจากที่สวิตเซอร์แลนด์ได้ปรับตัวเพื่อสู้กับนาฬิกาควอตซ์นะครับ Rolex Omega และ Patek Philippe เนี่ยก็ได้กลายมาเป็นแบรนด์ที่สร้างความเป็นเอกลักษณ์ของนาฬิกากลไกระดับ high-end ที่ผู้คนที่มีรายได้สูงระดับเศรษฐี ระดับผู้นำองค์กร ระดับเจ้าของธุรกิจ หรือแม้กระทั่งนักการเมืองทั้งหลายเนี่ยได้ให้ความสนใจและเลือกใส่นาฬิกาหรูเหล่านี้ แทนที่จะเป็นนาฬิกาควอตซ์ที่ถึงแม้ว่าจะสามารถบอกเวลาได้อย่างแม่นยำยิ่งกว่าก็ตาม และความคิดเช่นนี้ก็ดำเนินต่อเนื่องมาจวบจนปัจจุบันนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าในบางกรณีที่ผู้คนเลือกใช้นาฬิกากลไก แทนที่จะเป็นนาฬิกาควอตซ์นั้น ไม่ได้มีเพียงแค่เหตุผลเรื่องความหรูหรา ความไฮเอนด์หรือว่าต้องการสวมใส่เพื่อบ่งบอกฐานะแต่อย่างไรนะครับ แต่หากว่านาฬิกากลไกเหล่านี้ได้กลายมาเป็นรสนิยมและของสะสมที่ผู้คน ให้ความชื่นชอบและหลงไหลในศิลปะและความพิถีพิถันของการผลิตนาฬิกากลไกเรือนนั้นๆขึ้นมา และในปัจจุบันนาฬิกาข้อมือก็ได้พัฒนาไปอีกขั้นจากนาฬิกาควอตซ์ที่บอกเวลาได้อย่างแม่นยำไปสู่นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายมากมาย จนการบอกเวลาเนี่ยเป็นฟังก์ชันรองๆไปเลยครับ เอาละครับก่อนจะจบคลิปผมมีคำถามที่น่าสนใจ นั่นก็คือท่านผู้ชมคิดว่านาฬิกาจะเป็นอย่างไรในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า เป็นไปได้ไหมครับว่าเราอาจไม่ได้แค่สวมใส่นาฬิกา แต่มันอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราที่สามารถรับรู้เวลาได้ทุกขณะ หรือว่ามันอาจจะเป็นนาฬิกาเหมือนเดิมที่เป็นอยู่ในปัจจุบันที่นาฬิกาก็คือนาฬิกาที่ใช้บอกเวลาให้กับเราเพื่อดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข และสามารถจัดการกับทรัพยากรอันมีค่าที่พวกเราทุกคนได้รับมันวันละ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาทีเท่ากันทุกคนอย่างเท่าเทียม หรือท่านผู้ชมมีความคิดเห็นว่าในอนาคตนาฬิกาจะไปไกลแค่ไหน ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้เลยนะครับ เอาละครับ เช่นเคยนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของ The Chronicles และอยากจะสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถสนับสนุนผ่าน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ หรือว่าจะสนับสนุนผ่านการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมก็ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ
Battles fierce and wild, legends come alive. Winds hear us cry, in this quest we'll thrive. Oh, the chronicles unfold, heroes rise and stories told. Through the night and day, in our hearts they'll always stay. Guns touch the sky, dreams that never die. In shadows we'll find strength to guide our minds. Oh, the chronicles unfold, heroes rise and stories told. Through the night and day, in our hearts they'll always stay.